สำหรับที่ดินที่ยังไม่มีศักยภาพยังไม่สามารถที่จะพัฒนาในเชิงพาณิชย์ได้เนี่ยเราก็จะแนะนำว่า เราสามารถที่จะแปลงสินทรัพย์พวกนี้เป็นทุนในการลงทุนในตลาดทุน เพื่อที่จะหาผลตอบแทน เพิ่มเติมนะคะโดยที่ผ่านโครงการ Land Loan for Investment หรือว่า
ค่ะ
สินเชื่อเพื่อการลงทุนโดยมีที่ดินเป็นหลักประกันนะคะซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็คือการนำเอาที่ดินเนี่ยมาขอสินเชื่อและนำสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยต่ำอันนี้เนี่ยไปลงทุนหารายได้เพิ่มเติมนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการ Perfect Wealth Secret ค่ะ ในวันนี้เราได้เดินทางมาจนถึง episode ที่ 5 แล้วนะคะ ใน episode ที่แล้วค่ะ เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องของการบริหารจัดการทรัพย์สินครอบครัวใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันถึงสินทรัพย์ประเภทหนึ่งที่ทุกๆครอบครัวจะต้องมีแน่นอนเลยค่ะ นั่นก็คืออสังหาริมทรัพย์ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง จริงๆแล้วอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มีสัดส่วนที่สูงมากๆเลยนะคะ ในพอร์ตของทรัพย์สินหลายๆครอบครัว แต่ในกระแสในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ข่าวเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยได้เพิ่มความกังวลใจให้กับลูกค้าหลายๆท่านเป็นอย่างมาก ในวันนี้ค่ะ KBank Private Banking ของเราก็เลยขอเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะมาพูดคุยกันค่ะ นั่นก็คือคุณกรกฎอัฐสกุลชัยค่ะ Chief Non-Capital Market Solution นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่กุ้งนะคะ
ค่ะเอ
พี่กุ้งคะ จากที่เมื่อกี้เอกพูดถึงเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ เอกก็เลยมีคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ย ทำไมหลายๆครอบครัวเขาถึงชอบสะสมพวกกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ประเภทที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกันเยอะมากจังเลยคะพี่
ค่ะ เรื่องของภาษีเนี่ยมันเพิ่งสร้างความกังวลมาประมาณ5ปีที่แล้วตั้งแต่เริ่มมีการพูดถึงภาษีตัวนี้ใหม่ๆนะคะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย เรื่องของที่ดินเนี่ยมีการสะสมกันมาหลายปีมากแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ในทางเลือกในการลงทุนของคนที่มีเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้มีมากมายตลาดทุนไม่ได้พัฒนาเหมือนในสมัยนี้นะคะงั้นคนที่มีเงินเนี่ยการที่เขาจะรักษา wealth ของเขาไว้ได้เนี่ยเขาก็ต้องไปลงทุนในอะไรที่มันไม่เสื่อมค่าแล้วก็เพิ่มมูลค่าได้ในระยะยาวซึ่งก็คืออสังหาริมทรัพย์แล้วก็ commodity อย่างเช่นทองคำนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยอสังหาริมทรัพย์ก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ดีนะคะในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาจากสถิติเนี่ยเราก็จะเห็นว่าราคาที่ดินเนี่ยเพิ่มขึ้นมาตลอดนะคะโดยเฉลี่ยก็ประมาณ 5% ต่อปี โดยที่มี ปีที่ลดลงเนี่ยเพียงแค่2ปีเท่านั้นเองคือในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอสังหาริมทรัพย์เองก็ยังเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่าย มีภาระในการดูแลจัดการแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยที่ไม่มากเลย
ดังนั้นพี่กุ้งกำลังจะบอกว่าสาเหตุที่หลายๆครอบครัวที่ผ่านมาเนี่ยชอบสะสมกลุ่มพวกที่ดินสิ่งปลูกสร้างก็เพราะว่าเป็นสินทรัพย์ที่เข้าใจง่ายแล้วก็ผลตอบแทนดีใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตอนนี้ จะมีบทบาทเข้ามาทำให้เกิดความกังวลใจกับหลายๆครอบครัวยังไงบ้างคะพี่
ค่ะ ตัวภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยจริงๆมาทดแทนภาษี โรงเรือนแล้วก็ภาษีบำรุงท้องที่นะคะซึ่งเมื่อก่อนนี้เนี่ยภาษี2ตัวนี้จะเก็บ based on รายได้ที่ตัวอสังหาริมทรัพย์นั้นสร้างได้ แต่ตอนนี้เนี่ยภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยคิดจากฐานของมูลค่าแน่นอนว่าลูกค้าหรือว่า เจ้าของที่ดินที่สะสมที่ดินไว้เยอะๆเนี่ยพอมูลค่าที่ดินเยอะก็แปลว่าต้องจ่ายภาษีเยอะตามไปด้วย แล้วก็เรื่องของการที่ มูลค่าของที่ดินเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับนักลงทุนแต่ต้องอย่าลืมว่าตัวมูลค่าที่เพิ่มขึ้นนี้เนี่ยเป็นมูลค่าทางบัญชี ไม่ได้มีการสร้างรายได้กลับมาเป็น รายได้ในแต่ละปีเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดินต้องบอกว่าอสังหาริมทรัพย์ที่ ผู้คนส่วนใหญ่ลงทุนเนี่ยมักจะเป็นที่ดิน ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้สามารถที่จะปล่อยเช่าได้ไม่ได้มีรายได้เข้ามาเพราะงั้นเนี่ยการที่จะต้องจ่ายภาษีทุกๆปีเป็นเงินสด แต่ไม่ได้มีกระแสเงินสดเข้ามาถึงแม้จะมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยตรงส่วนนี้ก็เลยเป็นปัญหาสำหรับเป็นปัญหาสภาพคล่องสำหรับคนที่ถือครองที่ดินในปัจจุบัน
ค่ะ พี่กุ้งคะจากที่ฟังพี่กุ้งเมื่อกี้นี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนี้มันเพิ่มภาระทางการเงินให้กับหลายๆครอบครัวมากเลยนะคะพี่ถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าเราไม่ได้มองแต่เฉพาะในประเทศไทยล่ะคะถ้าเรามองไปในต่างประเทศเนี่ยที่อื่นเขามีการจัดการเรื่องนี้เหมือนหรือแตกต่างกับเรายังไงบ้างคะพี่
ค่ะ ก็ในเรื่องของที่ดินและอสังหาเนี่ยนะคะมันก็จะมีความแตกต่างมากกันในแต่ละประเทศ ในต่างประเทศเนี่ย เศรษฐีนิยมถือครองอสังหาริมทรัพย์เหมือนกันแต่ว่าเทียบเป็นสัดส่วนแล้วน้อยกว่าเราเยอะ โดยค่าเฉลี่ยเนี่ยเขาถือกันแค่ประมาณ 20% ของพอร์ตการลงทุนเขาเท่านั้นเองในขณะที่เศรษฐีบ้านเราเนี่ยถือกันมากกว่า 50% ของพอร์ตซะด้วยซ้ำนะคะแล้วก็สิ่งที่นักลงทุนต่างประเทศหรือว่าเศรษฐีต่างประเทศเขาลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้ลงทุนในที่ดินเปล่าเขามักจะไปลงทุนในอสังหาที่เป็นรูปแบบของการทรัพย์สินที่พัฒนาแล้วเช่นพวกอพาร์ตเมนต์โรงแรมโกดังให้เช่าหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาลงทุนเขาไม่ได้คาดหวังมูลค่าที่เพิ่มขึ้นเขาคาดหวังเป็นรายได้ที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอมากกว่า
อืม
ในขณะที่บ้านเราเนี่ยนิยมลงทุนในที่ดินเปล่าเพื่อรอให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่แตกต่างแล้วก็สร้างประเด็นปัญหาในเรื่องของสภาพคล่องอย่างที่เมื่อสักครู่ว่าไปนะคะ อีกประเด็นก็คือเรื่องของกรรมสิทธิ์ที่ดินนะคะซึ่งหลายๆประเทศเนี่ย เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินเนี่ยเป็นรัฐบาลแล้วก็ให้เช่า leasehold ระยะยาวเพื่อให้เอกชนเอาไปพัฒนา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีใครหรอกที่จะไปเช่าระยะยาวมาแล้วก็เก็บไว้เฉยๆนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของภาษี
อืม ค่ะ
ที่ดินภาษีมรดกซึ่งในต่างประเทศเนี่ยสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยจะเลือกที่จะเก็บที่ดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างประโยชน์หรือว่าสร้างรายได้ให้กับเขา
อืม
ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่ะมันมีความแตกต่างในแต่ละประเทศทั้งในเรื่องของกฎระเบียบกฎหมายต่างๆแล้วก็เรื่องของภาษีซึ่งก็เลยทำให้บริบทของการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทนี้เนี่ยแตกต่างกัน
พี่กุ้งคะจากที่ฟังพี่กุ้งเมื่อสักครู่อะค่ะเลยรู้สึกว่าทั้งในต่างประเทศแล้วก็เมืองไทยเนี่ยจริงๆแล้วมีความซับซ้อนเรื่องของภาระทางภาษีให้กับหลายๆครอบครัวมากเลยค่ะพี่ถ้าอย่างนั้นแล้วค่ะในเมืองไทยเราเองเนี่ยมีบริการอะไรบ้างไหมคะที่พอจะแบ่งเบาความกังวลเนี่ยของหลายๆครอบครัวได้บ้างอะคะ
ค่ะก็ทาง KBank Private Banking นะคะจากการที่เราให้บริการลูกค้าหลายๆครอบครัวนะคะเราก็เล็งเห็นปัญหาละตั้งแต่เมื่อ5ปีที่แล้ว ตั้งแต่มีการพูดถึง เรื่องภาษีนี้ใหม่ๆรวมถึงภาษีมรดกด้วยนะคะก็เรารู้ว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยสร้างความกังวลให้ลูกค้าเราก็เลยตั้งทีม
ค่ะ
Real Estate Advisory Service ขึ้นมาเพื่อที่จะบริการให้คำแนะนำลูกค้าในประเด็นต่างๆเหล่านี้ทั้งในเรื่องของภาษีเรื่องของการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อที่จะสร้างมูลค่าที่เพิ่มขึ้นสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้น ให้กับลูกค้านะคะโดยที่เราก็เห็นว่าเจ้าของที่ดินส่วนใหญ่หรือว่าลูกค้าเราเองเนี่ยส่วนมากเป็น landlord ไม่ได้เป็น developer เพราะฉะนั้นการที่เรามีผู้เชี่ยวชาญ บริการในด้านต่างๆเหล่านี้ให้ลูกค้าก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับลูกค้าส่วนใหญ่ค่ะ
ฟังอย่างนี้แล้วอะค่ะก็เลยเริ่มเกิดความสนใจแล้วค่ะว่า Real Estate Advisory Service อะค่ะพี่มีบริการอะไรบ้างนะคะเผื่อท่านผู้ฟังหลายๆท่านน่ะพอฟังแล้วรู้สึกว่ามีบริการที่กำลังตามหาอยู่แล้วก็ตอบโจทย์หลายๆครอบครัวที่ฟังอยู่ด้วยเนี่ยจะได้ติดต่อเข้ามาเผื่อได้จะขอใช้บริการนะคะพี่กุ้ง
ค่ะบริการของเราก็เริ่มจากภาษีที่ดินที่ทุกคนกังวลนะคะโดยที่เราจะเข้าไปให้ความเข้าใจให้ความรู้ความเข้าใจกับลูกค้านะคะว่าสิ่งที่เขาสงสัยเนี่ยในตัวภาษีเนี่ยมันคืออะไรนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีเยอะมาก เราก็คอยติดตามเรื่องของประกาศเรื่องของอัปเดตต่างๆอันดับที่2เราก็ช่วยลูกค้าเนี่ยคำนวณเรื่องของภาระภาษีที่เขาจะต้องจ่ายในแต่ละปี ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยทุกๆบ้านก็คงจะได้รับแล้วละตัวใบแจ้งยอดภาษีที่ต้องจ่ายในแต่ละปี แต่ต้องบอกว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะเพราะว่าในปีต่อๆไปเนี่ยมันมีแนวโน้มของตัวภาษีที่จะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั้งจากมูลค่าราคาประเมินที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่องของขั้นภาษีเรื่องของอัตราภาษีที่อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะอย่างที่เราเห็นในข่าวเมื่อเร็วๆนี้
อืม
ว่ากทมเองก็มีการเพิ่มปรับอัตราภาษีสำหรับที่ดินที่ ปลูกกล้วยทำการเกษตรอยู่ภายในเมืองแบบนี้นะคะก็แล้วก็อีกอย่างก็คือว่าการที่เราวางแผนการที่เราเห็นภาพว่าในแต่ละปีเราต้อง
อืม ค่ะ
มีภาระภาษีเท่าไหร่เนี่ยเราจะได้วางแผนทางการเงินได้ถูกต้องนะคะว่าในแต่ละปีเราจะต้องเตรียมเงินสดเพื่อที่จะชำระภาษีเท่าไหร่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มองว่าที่ดินที่อยู่ในพอร์ตลูกค้าเนี่ยก็เป็นสินทรัพย์อันหนึ่งซึ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นทรัพย์สินที่ไม่ได้สร้างรายได้อะไร แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็น่าเสียดายเราก็เลยมองว่าเราจะหาทางช่วยลูกค้า utilize สินทรัพย์พวกนี้ค่ะที่จะเอามาใช้ประโยชน์หารายได้เพิ่มเติมทั้งในทางตรงและทางอ้อมซึ่งทางตรงก็คือว่า ถ้าที่ดินแปลงไหนที่มีศักยภาพสามารถพัฒนาได้เนี่ยเราก็อาจจะแนะนำหาผู้เชี่ยวชาญหา ผู้ร่วมทุนหรือว่า developer ที่จะพัฒนาที่แปลงนั้นไปด้วยกันนะคะสำหรับที่ดินที่ยังไม่มีศักยภาพยังไม่สามารถที่จะพัฒนาในเชิงพาณิชย์ได้เนี่ยเราก็จะแนะนำว่า
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะแปลงสินทรัพย์พวกนี้เป็นทุนในการลงทุนในตลาดทุนเพื่อที่จะหาผลตอบแทน เพิ่มเติมนะคะโดยที่ผ่านโครงการ Land Loan for Investment หรือว่า
อืมค่ะ
สินเชื่อเพื่อการลงทุนโดยมีที่ดินเป็นหลักประกันนะคะซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็คือการนำเอาที่ดินเนี่ยมาขอสินเชื่อและนำสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยต่ำอันนี้เนี่ยไปลงทุนหารายได้เพิ่มเติมนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยสิ่งที่เราแนะนำการลงทุนเนี่ยก็จะมีผลตอบแทนเพียงพอที่จะ
ค่ะ
cover ทั้งดอกเบี้ยภาษีที่ดินค่าใช้จ่ายอื่นๆแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นส่วนที่เพิ่ม wealth ให้กับลูกค้าได้ค่ะ
อืมค่ะพอฟังแบบนี้แล้วอะค่ะบริการหลายๆบริการนี่น่าสนใจมากเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ Land Loan for Investment เนี่ยค่ะถ้าผู้ฟังที่ฟังอยู่อะเกิดความสนใจขึ้นมาแล้วต้องการขอใช้บริการน่ะค่ะพี่กุ้งต้องทำยังไงบ้างคะเนี่ย
ค่ะสำหรับลูกค้า KBank Private Banking เนี่ยก็สามารถติดต่อ Private Banker ที่ดูแลลูกค้าได้เลยนะคะส่วนท่านที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าก็สามารถติดต่อผ่าน call center เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับในวันนี้นะคะท่านผู้ฟังทุกท่านก็คงได้รับความรู้กันเต็มอิ่มแล้วนะคะใน episode หน้าค่ะจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะและเช่นเดิมค่ะฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ Channel ของ KBank Private Banking กันด้วยนะคะ ในวันนี้ค่ะเราทั้งสองคนขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ